ในวันที่โลกกำลังหมุนเร็วขึ้น โรคและภัยสุขภาพมีความซับซ้อน จากภูมิอากาศที่แปรปรวน เมืองที่เติบโตไม่หยุด และการเดินทางที่ไร้พรมแดน สถานการณ์เหล่านี้คือสัญญาณเตือน ให้เราต้องปรับมุมมอง และพัฒนาการทำงานก้าวสู่มิติใหม่ เพื่อยกระดับการป้องกันควบคุมโรคของประเทศไทย ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ประเทศไทยได้กำหนดทิศทางการพัฒนาผ่านแผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีของกรมควบคุมโรค ภายใต้วิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่น ประชาชนได้รับการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพระดับมาตรฐานสากลภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ด้วยพันธกิจที่เน้นการเฝ้าระวัง สื่อสารความเสี่ยง การสร้างองค์ความรู้และพัฒนานวัตกรรม การบูรณาการข้อมูลดิจิทัล และการเพิ่มศักยภาพรับมือภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข เพราะนี่คือยุคของ Health Innovation ยุคที่เราต้องก้าวไปให้ไว ก้าวไปให้ไกล และก้าวไปด้วยกัน เกือบ สาม ทศวรรษที่ผ่านมา เครือข่ายสำนักงานป้องกันควบคุมโรคภาคอีสาน ได้ร่วมกันสร้างความเข้มแข็งทางวิชาการ เปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนานักวิจัยรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง และจากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลกใบนี้ในทุกมิติ พวกเราจึงไม่เคยหยุดนิ่งในการพัฒนา สร้างสรรค์ สะท้อนพลังของเครือข่ายสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ในการมุ่งมั่นขับเคลื่อนดำเนินงานทุกด้าน เพื่อรับมือและส่งเสริมการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพให้กับประชาชนอย่างแท้จริง สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เจ็ด จังหวัดขอนแก่น ให้ความสำคัญในการพัฒนาผลงานวิชาการและการพัฒนานวัตกรรม เช่น การพัฒนารูปแบบการคัดกรอง และการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับในพื้นที่ที่มีความชุกพยาธิใบไม้ตับสูง พัฒนาระบบให้บริการข้อมูลผ่าน ไลน์ โอ เอ เพื่อสนับสนุนงานป้องกันการบาดเจ็บจากการจราจรทางถนน และสถานีสุขภาพดิจิทัล พลัส ที่เป็นนวัตกรรมการบริการสุขภาพเชิงรุกภายใต้แนวคิด รู้เร็ว รักษาทัน ป้องกันโรคไม่ติดต่อ ใช้ระบบ เอส อาร์ อาร์ เซเว่น เชื่อมโยงข้อมูลผ่านกลไก สาม หมอ บันทึกข้อมูลผ่าน ไลน์ โอ เอ และมีฟังก์ชันสนับสนุนการนับขาบด้วย เอ ไอ ให้ความรู้ผ่านระบบโรงเรียนเบาหวานวิทยา สอดคล้องกับแนวทาง เอ็น ซี ดี ดี ได้ด้วยกลไกอสมสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ แปด จังหวัดอุดรธานี พื้นที่อีสานตอนบน นามมงกุฎอีสาน ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานครอบคลุมทุกมิติ และจากปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโรคจากการทำงานที่มีแนวโน้มสูงขึ้น แต่การเข้าถึงบริการกลับเป็นเรื่องยากและมีค่าใช้จ่ายสูง จึงขอยกระดับบริการอาชีวเวชศาสตร์เชิงรุก สู่นวัตกรรมน้องหูดีโมบาย รถตรวจการได้ยินเคลื่อนที่ต้นทุนต่ำ แต่คุณภาพระดับสากล ภายในติดตั้งตู้เก็บเสียงมาตรฐาน เอ เอ็น เอส ไอ พร้อมระบบประมวลผลเรียลไทม์แม่นยำ รวดเร็ว และเชื่อมโยงข้อมูลเฝ้าระวังโรคได้ทันที ดูแลโดยทีมสหวิชาชีพผู้เชี่ยวชาญ พร้อมให้คำปรึกษาเพื่อลดความเสี่ยง ค้นหาโรคได้ก่อนป่วย ลดค่าใช้จ่าย เข้าถึงง่าย ปลอดภัยยั่งยืน มุ่งสร้างองค์กรสุขภาพดีให้พี่น้องแรงงานทุกคน สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า จังหวัดนครราชสีมา พบว่าในอดีต ช่องว่างของการส่งต่อข้อมูลคืออุปสรรคสำคัญในการควบคุมโรคระบาด ความล่าช้าเพียงไม่กี่วัน อาจหมายถึงความเสี่ยงของคนทั้งชุมชน จึงได้พัฒนาระบบสารสนเทศรูปแบบใหม่ เปลี่ยนการรายงานแบบเดิม สู่ Digital Disease Surveillance แพลตฟอร์มที่เชื่อมโยงข้อมูลจากระดับตำบลสู่ระดับเขต ด้วยการแสดงผลผ่านแดชบอร์ดอัจฉริยะ ที่ทุกคนเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา ผลลัพธ์จากการลงมือทำ เราสามารถปิดช่องว่างการรายงานของรพสตถ่ายโอน ได้สูงถึง เก้าสิบเจ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์และลดภาระงานด้านเอกสารของเจ้าหน้าที่ลงได้อย่างมีนัยสำคัญ ทำให้การตัดสินใจเชิงนโยบายแม่นยำและทันต่อสถานการณ์ นี่คือก้าวสำคัญของการยกระดับสาธารณสุขไทย จากการตั้งรับ สู่การพยากรณ์และควบคุมโรคอย่างยั่งยืน สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบ จังหวัดอุบลราชธานี ให้ความสำคัญกับการนำนวัตกรรมมาพัฒนางานควบคุมโรค เช่น เอ็น ซี ดี Clinic Plus การประเมินสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และระบบเฝ้าระวังบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์ โดยเฉพาะการพัฒนาแอปพลิเคชันตรวจสอบร้านจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบออนไลน์ ที่นำไปสู่ระบบ เอ ที วี ดี โปรแกรมออนไลน์ ซึ่งเป็นฐานข้อมูลสำหรับการตรวจสอบร้านค้า และบริหารจัดการงานพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งมีการขยายผลการใช้งานครอบคลุมทุกเขตสุขภาพทั่วประเทศ ผลงานเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของเครือข่ายสำนักงานป้องกันควบคุมโรคภาคอีสาน และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ คือการรวมพลังครั้งสำคัญอีกครั้ง กับงานสัมมนาวิชาการด้านการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรค และภัยสุขภาพเครือข่ายอีสานครั้งที่ ยี่สิบเก้า ภายใต้แนวคิด อีสาน Synergy Driving the Future Through Innovation เครือข่ายพลังอีสาน นวัตกรรมนำสู่อนาคต นอกจากนี้เรายังได้ขยายความร่วมมือให้กว้างไกลกว่าเดิม เชื่อมโยงสำนักงานป้องกันควบคุมโรคทั้ง สิบสอง แห่ง รวมถึงหน่วยงานสำคัญของกรมควบคุมโรค และเครือข่ายทุกภาคส่วนทั่วประเทศ นับเป็นก้าวสำคัญที่น่าจับตามอง ของการเสริมพลังระบบป้องกันควบคุมโรค ให้ทันสมัยและพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ อีสานซินเนจีในปีนี้คือเวทีแห่งนวัตกรรมและการเรียนรู้ ที่เราจะได้เปิดมุมมองใหม่ แลกเปลี่ยนผลงานวิชาการ จุดประกายความคิดสร้างสรรค์ ด้วยความร่วมมือของพวกเราทุกคน และนี่คือพลังสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในการสร้างเกราะป้องกันภัยสุขภาพของประชาชนชาวไทย ให้มีความมั่นคง แข็งแรง และยั่งยืน
ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ